بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความจำเริญความเมตตาความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาทุกท่านครับพี่น้องครับกลับมาพบกันในช่วงอยู่ดีมีสุขครับวันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งซึ่งหลายคนนะครับจากการที่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเราให้เรานั้นอยู่กับศาสนาของอัลลอฮ์ศึกษาศาสนาของอัลลอฮ์เรียนรู้ศาสนาของอัลลอฮ์ วันนี้อยากจะบอกว่าเราจะอยู่ดีมีสุขได้ก็ต่อเมื่อท่านปกป้อง หูของท่าน ท่านปกป้องตาของท่านท่านปกป้องขาของท่านแขนของท่านนะอวัยวะส่วนต่างๆของท่านให้รอดพ้นจากสิ่งที่ต้องห้ามแล้วท่านจะมีความสุข อัลลอฮฺอักบัร นี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะสอบสวนเรา เพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่ายังไงครับ อินนัสซัมอะวัลบอศรวัลฟุอาด กุลลุอุลาอิกะอันฮุม มัสอูละ แท้จริงการได้ยินของเรานะหูของเราเนี่ย และการและสายตาการมองของเราเนี่ย วัลฟุอาดและหัวใจของเราเนี่ยอัลลอฮ์พี่น้อง อุลาอิกะอันฮุมมัสอูละ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับให้มีหน้าที่และอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะสอบสวน นะครับ หูของเรา ไปฟังเรื่องอะไรมา เราลองดูสิถ้าเราปกป้องหูจากสิ่งที่เราต้องห้ามถ้าเราปกป้องหูจากการคำนินทาการกรหาการด่าว่าอัลลอฮ์เรามีความสุขไหมมีความสุขเพราะกลับมาไม่เครียดเอาเพราะเอาหูของเราไปไปฟังเรื่องดีๆฟังเรื่องศาสนาของอัลลอฮ์ฟังอัลกุรอานฟังอะไรครับฟัง ในสิ่งที่เป็นเรื่องราวที่มาจากอัลลอฮ์และรอซูล ฉันมีความสุขถ้าเอาไปฟังการนินทาก็แล้วเป็นยังไงโอ้โหคนนั้นเป็นอย่างนี้โอ้โหไม่น่าละเอามานั่งนอนนั่งนอนคิดนอนไม่หลับไม่น่าละฉันจึงเป็นอย่างนั้นฉันจึงเป็นเพราะไอ้คนนี้มันนิสัยอย่างนี้นี่เอง เอาไปฟังมาเขาอะไรครับเขาทะเลาะกันเขาด่ากันโอ้โหไปฟังมาอัลลอฮ์ดูไอ้สองคนก็มันเราก็มาแล้วมานั่งคิดไอ้สองคนนั้นมันนั่งทะเลาะกันได้มันเรื่องไม่ได้ใหญ่โตมากมายเหลือเกินมามันเป็นเรื่องขี้บาจิ๋วเหลือเกินนะลูกของมันเนี่ยนะฮะ เรียนเรียนได้เกรดน้อยมันทะเลาะกับลูกมันโอ้เรามานั่งคิดแต่ว่าเรามานั่งคิดทำให้เครียดนั่นแหละเราใช้หูของเราไปในฟังเรื่องราวที่ไม่ดี นะดังนั้นเราจะต้องปกป้องหูของเรา ดังนั้นหูของเราจะต้องไม่ฟังนะบางคนเอาไปฟังเรื่องอะไรครับเอาไปฟังนะครับเพลงอัลลอฮ์คนที่ฟังเพลงท่านนบีบอกเหมือนชัยฏอนนะเยี่ยวใส่หูอยู่ตลอด อัลลอฮฺอักบัร นี่คือสิ่งที่เราเห็นนะครับดังนั้นเมื่อเราใช้หูของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไปในทางที่อัลลอฮ์รัก วันไหนมีบรรยายศาสนาของอัลลอฮ์เตรียมฟังมาเลย เดี๋ยวเราจะไปฟังนะอาจารย์คนนั้นเข้ามาอาจารย์คนนี้เข้ามาอ้าวเปิดวิทยุวิทยุอ้าวเปิดโทรทัศน์ช่องนี้มีอะไรครับ มีการเรียนการสอนศาสนาของอัลลอฮ์มีการบรรยายศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฉันใช้หูของฉันฟัง ในเรื่องราวศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา บางคนทำกับข้าวไปอัลลอฮ์ฟังกุรอานไปบางคนทำกับข้าวไปฟังเรื่องราวศาสนาไปบางคนทำงานในสวนฟังอัลกุรอานอัลลอฮ์ ถามว่านี่คือบารอกะห์ บารอกะห์ในชีวิตของเขา ที่ใช้หูของเขาไปในทิศทางที่อัลลอฮ์พึงพอใจ และถ้าหากว่าอะไรครับ ถ้าหากไปในวันกิยามะห์ อัลลอฮ์จะปิดปาก อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะปิดอะไรครับ จะปิดปาก และเป็นยังไง วะตุกัลลิมุนาไอดีฮิมวะตัชฮะดุอัรจุลฮุมบิมากานูยะมะลูน มือนะฮะ เท้าของเขาอวัยวะส่วนต่างๆของเขานั้นนะเมื่อปากถูกปิด แต่มือหูตาอะไรเนี่ย จะพูดบอกกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในสิ่งที่ ท่านนั้นได้กระทำจะไปเป็นพยานกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และสายตาอีกครับผมอัลลอฮ์สายตานี่เป็นสิ่งที่สำคัญเป็นสิ่งที่ทำให้เราหลายๆคนพลาดพังแล้วก็ นะไปอยู่ในทิศทางที่อัลลอฮ์ทรงโกรธกริ้วมากมาย เอาไปชมเอาไปดูในทิศทางในเรื่องราวที่อัลลอฮ์โกรธกริ้ว เอาไปดูเอาไปชมในไปมองในอะไรฮะในเรื่องราวที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ เป็นเรื่องที่บาป ดังนั้นสายตาของเราอ่ะถ้าเราเอาสายตาของเราไปทำอะไรครับไปอ่านอัลกุรอานอัลลอฮ์ เป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงบัญญัติให้กับเรา ในเรื่องอัลกุรอาน ทำให้เราทุกได้ผลบุญทุกอักษรแต่ละอักษรเท่ากับสิบคุณงามความดีอัลลอฮฺอักบัร นี่คือสิ่งที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามอบเป็นของขวัญให้กับเราอ่านอัลกุรอาน พออ่านอัลกุรอานแล้วใช้สายตาทำอะไรครับไปอ่านหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าหะดีษท่านนบีนั้นน่ะ ได้บอกเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างไปศึกษาเรื่องราวศาสนาของอัลลอฮ์ ดังนั้น อวัยวะต่างๆของเราที่เรามีอยู่ แขนของเรามือของเราเท้าของเรา จะเป็นจักพยานให้กับเราในวันกิยามะห์ว่านะวันนี้ นะเท้าทั้งสองข้างนี้ ได้เดินไปบ้านของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้เดินไปมัสยิดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจเท้าทั้งสองข้างนี้ได้นะเดินไปนะครับมือทั้งสองข้างนี้จับพวงมาลัย ขับรถไปเพื่อไปอะไรครับไปฟังบรรยายศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งที่ มนุษย์จะมีความสุข นี่คือสิ่งที่มนุษย์จะมีความพึงพอใจ ถามว่า ถ้าใคร ใช้หูให้ถูกต้อง ตามวิธีทางไปฟังเรื่องดีๆไปมองเรื่องดีๆไปทำอวัยวะต่างๆทำในเรื่องดีๆอัลลอฮฺอักบัร แม้กระทั่งพี่น้องครับเรื่องนมาซ อัลลอฮ์ให้เรานมาซและเราปฏิบัติตามในสิ่งที่อัลลอฮ์บอกเนี่ยมันถือว่าเป็นสิ่งที่ อัลลอฮ์รักเรามาก ตื่นเช้ามาเนี่ย ให้เรานมาซ อัลลอฮ์ อัลลอฮ์ไม่ต้องการให้เรานมาซเยอะมากมาย แต่ต้องการเรานมาซเนี่ยนะนมาซซุบฮีมีสองรอกาต ทำให้ยืดเส้นยืดสายน้อยๆก่อน นี่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลากำหนดการนมาซมาเนี่ยรักเรา หนึ่งบริหารร่างกายสองนะได้ผลบุญสามปฏิบัติตามสุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นะ มีแต่กำไรกำไรกำไรทั้งนั้นเลย นั่นคือสิ่งที่ ผู้ศรัทธาต้องเสาะแสวงหา ดังนั้นเมื่อชีวิตผู้ศรัทธาได้เอาเอาอะไรครับ อวัยวะต่างๆร่างกายของเราไปทำ ในเรื่องที่ดีๆแล้ว หลายคนมีพละกำลังนะ เอาไปทำอะไรครับเอาไปทำในเรื่องศาสนาของอัลลอฮ์ ไปทำงานเกี่ยวกับมัสยิดที่มัสยิดทำงานเกี่ยวองค์กรต่างๆทำงานตรงนั้นตรงนู้นตรงนี้ เพื่อให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพอใจ ถามว่าจิตใจของเราเป็นยังไงคนนั้นมีความสุขอย่างแน่นอน ไม่เหนื่อยไม่ยาก แล้วหลายๆคนที่มาทำงานในเรื่องศาสนาของอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์อาจารย์ถ้าฉันรู้อย่างนี้นะมาทำงานตรงนี้นานแล้ว มาทำงานตรงนี้นานแล้วเพราะอะไรครับพอทำแล้วมีความสุขทำและอยากที่จะทำต่อทำแล้วนะครับฉันน่ะมีความสบายใจ ฉันน่ะมีความสุขเพราะอะไรครับฉันได้ทำงานเพื่อพระผู้อภิบาลที่แท้จริงผู้ดูแลที่แท้จริง นะวันนี้นะครับ เราจึงเห็น หลายคน ที่ ทำงานศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีวันเบื่อ ทำงาน ศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่มีวันที่จะหยุด อัลลอฮฺ มีคนจึงเขียนมาแล้วก็เขียนลงก็โพสต์ลงนะฮะ เอาไหมใครอยากได้งาน หลายคนบอกอยากได้ นะงานนี้นะครับ มีค่าตอบแทนสูงส่ง นะ งานถ้าท่านทำได้ทำสามารถทำโอทำได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเลย คนนึกว่าโอ้โห งานนี้ เงินเดือนนะฮะ สูงส่งมากมายมาก แล้วก็สามารถทำโอได้โอ้โหอยากทำงานก็สมัครมาบอกว่าถามว่าทำงานนี้ทำอะไรครับ การทำงานดะวะห์เพื่ออัลลอฮ์อัลลอฮ์ การทำงานนะทำงานเพื่ออัลลอฮ์ดะวะห์การเรียกร้องในหนทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และผลตอบแทนยิ่งใหญ่แล้วผลตอบแทนคือสวนสวรรค์ ถามว่าอะไรมียิ่งใหญ่ในชีวิตของเราเท่าสวนสวรรค์บ้างไม่มี และถามว่าเขาบอกว่าทำโอได้เอ้าคุณไหวคุณจะทำยี่สิบสี่ชั่วโมงได้ไหมได้ อัลลอฮ์ แต่หลายคนก็ไม่ต้องการนะฮะดังนั้นพี่น้องครับที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ได้บอกกับพวกเรานะฮะได้ชี้ให้พวกเราได้เห็นถึงถึงอะไรฮะ ถึงชีวิตเราจะมี ชีวิตเรายังมีความสุขนะฮะชีวิตเราจะมี ประสบกับความสำเร็จได้ก็ต่อเมื่อ เมื่อไหร่ครับ เมื่อเราปีกตัวของเรานะฮะใช้อวัยวะของเราใช้ความมันสมองของเราที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มา ไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะมีความสุขนะ ซึ่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกกับท่านนบีกล่าวเป็นหะดีษกุดซีนะครับ บอกว่ายังไงครับยับนาอาดัมโอ้ลูกหลานของอาดัมเอ๋ย ทำยังไง ตะฟัรรักลิอิบาดะตี พวกท่านทั้งหลายจงหาปีกเวลาในการ ทำอิบาดะห์ต่อฉันเอาหูของเราเอาตาของเราเอาอวัยวะของเรามามุ่งสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นยังไงครับ อัมละกัลบะกะฆินัน ฉันจะทำให้หัวจิตหัวใจของท่านนะมีแต่ความสุขความอิ่มเอิบอัลลอฮฺพี่น้อง นี่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวให้กับท่านนบีและสัญญาไว้ ถ้าเราใครปีกตัวออกมาอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺ อัลลอฮ์ก็จะให้ชีวิตของเขามีชีวิตที่มีความสุข และเป็นยังไงครับวัมละยะดะกะ ริซกอน ไม่ใช่แค่คนที่ปลีกตัวทำอิบาดะห์เนี่ย จะได้รับความสุขความอิ่มเอิบเพียงอย่างเดียว วัมละยะดะกะริซกอน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ริซกีอย่างมากมายล้นหลาม ดังนั้นหลายคนมาอัลลอฮฺ ฉันต้องทำงานเว้นไม่ได้เว้นไม่ได้เดี๋ยวก็อะไรนะเวลามันก็ไม่พอเวลาไม่พอปุ๊บเวลาก็โดนตัดเงินเดือนไป นะพี่น้องครับ แต่ริสกีใครเป็นผู้ให้ครับพี่น้อง นู่นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานู่น ดังนั้นเมื่ออัลลอฮฺสุเรามั่นใจว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้ผู้ทรงให้ริสกีเรา ถามว่าเราต้องทำไงครับเราก็ต้องเฝ้าวอนขอ กับผู้ที่ ให้เราที่แท้จริง ให้เราแท้จริงผู้ให้ริสกีคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาดังนั้นเราร้องขอเราวิงวอนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราหาในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะพึงพอใจ นั้นหูของเราตาของเราถ้าหากว่า เอาไปในทิศทางที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารักแล้ว แน่นอนครับ เราก็จะเป็นบ่าวที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น นะครับ รักและก็ให้ความสุขกับเรา แต่ใครก็ตามที่ที่อะไรครับ ที่ไม่หาเวลาอยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่หาเวลาใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺบอกว่าไงครับ อัมละ นะกอลบะกะฟักรัน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้หัวใจของเขานั้นเหือดแห้ง จะให้หัวใจของเขานั้นมีแต่ความทุกข์จะให้หัวใจของเขานั้นนะยากไร้ เป็นคนที่ไม่เอาใครเป็นคนที่ตานีเป็นคนที่ไม่ใจกว้าง นี่แหละคือสิ่งที่ คนคนนั้นไม่หาไม่ปีกเวลาไม่นำร่างกายของเขาไปมุ่งสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ไงครับวัมละยะดะกะ ชุกลา อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้ชีวิตของเขามุ่งวุ่นวายทั้งวี่ทั้งวันวุ่นวายทั้งวี่ทั้งวันถามว่าแบบนี้พี่น้องจะมีความสุขไม่มีความสุข ดังนั้น อีกประการหนึ่งที่ผมอยากที่ จะบอกกับพวกเราที่จะให้เรามีความสุข ไม่มีความสุขพอนะฮะนอกเหนือจากความสุขแล้วได้รับภาคผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพียงง่ายๆครับ คนที่เฝ้าศอลาวาตต่อท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เพราะท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกนะครับมันศ็อลลาอะลัยฮิ ใครที่กล่าวศอลาวาตให้กับฉัน ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวัลมะลาอิกะอัชร อัลลอฮ์และรอซูลอัลลอฮ์และบรรดามาลาอิกะห์นะครับจะศอลาวาตจะสรรเสริญให้เขานั้นน่ะ สิบครั้งอัลลอฮ์ เราสรรเสริญให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแค่ครั้งเดียวฮะ อัลลอฮ์และมาลาอิกะห์จะสรรเสริญ แล้วจะนะสดุดีท่านถึงสิบครั้งด้วยกัน อัลลอฮ์ ดูสิในสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ให้เราเนี่ยเราทำหนึ่งเนี่ย อัลลอฮ์ให้สิบเราทำหนึ่งอัลลอฮ์ให้สองเท่า ถามว่า ชีวิตนี้เรามีแต่รับอย่างเดียวเลย ชีวิตนี้เรามีแต่รับจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลารับทั้งในเรื่องอะไรครับ รับทั้งในเรื่องต่างๆนะครับที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้กับเรา รับในเรื่องต่างๆที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทานมาให้แก่เราดังนั้นชีวิตผู้ศรัทธาจึงเห็นนะครับว่า ของชีวิตเขามีความสุข สุขด้วยกับอะไรครับสุขที่เขานั้นได้นึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสุขที่เขานั้นได้นึกถึงท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้การศอลาวาตกับท่านนบีเรากล่าวว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหรือว่าอัลลอฮุมะศ็อลลิอะลามุฮัมมัดนะฮะ เป็นการศอลาวาตให้กับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพี่น้องทำได้ไหมครับ เรากล่าวว่าศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่แหละได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว พี่น้องครับที่ผมบอกตรงนี้เราอย่าขี้เหนียว ในการที่จะศอลาวาตให้กับท่านนบี เมื่อเราศอลาวาตให้ท่านนบีใครจะศอลาวาตให้กับเราท่านนบีไม่ได้ศอลาวาตให้เรา ผู้คนไม่ได้สรรเสริญเราแต่ผู้ที่จะสรรเสริญสดุดีให้กับเราคืออัลลอฮ์ พระผู้เป็นเจ้าเราและบรรดามาลาอิกะฮ์ซึ่งเป็นผู้ที่ไร้ความผิดดังนั้นพี่น้องครับอยากให้เราอยู่ดีมีสุขได้นะในนัยยะของที่อิสลามได้บอกไว้หนึ่งใช้อวัยวะร่างกายไปในทิศทางที่อัลลอฮ์พึงพอใจ สองให้ศอลาวาตท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมให้มากๆและให้บ่อยครั้งทุกครั้งไม่ว่าเราจะยืนจะนั่งจะนอนหรือจะอยู่ตรงไหนก็ตามแต่อย่าลืมกล่าวศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทุกๆครั้งและก็บ่อยๆบ่อยครั้ง ก็ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคุ้มครองและก็เมตตาเราตลอดนะครับจนนะชีวิตของเราจะกลับสู่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาวันนี้อยู่ดีมีสุขก็ต้องจากลากันท่านพี่น้องไว้เพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์